เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5วินาที
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ROV นะกับช่อง SomTum นะ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบว่า Foreign Support นะ <laughs> คือเกมเนี้ยคือผมกดมา3นะฮะกับอะไรอะ ชื่ออะไรนะ กด3นะครับผม มากับคิวเลนแล้วก็ ฮายาเตะนะ ถ้าไม่เล่นกับเพื่อนนี่ก็อย่าทำนะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนด่าเอานะครับผม อันนี้ก็ ผมก็บอกเพื่อนว่าพี่ ผมขอฟอเรนโลมได้ป่ะพี่ก็บอกว่าเอามาเลยน้อง โอ้โหฝั่งนั้นนี่เป็นตัว burst damage ค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้โหช็อตนี้ เอาโหแพนด้า โอ้โหปลาดอกว่าวฮะ แพนด้าหิวจัดนะครับช็อตนี้ สังเวยไปฮะ ฝั่งนั้นมีตัวจับตายถึงแบบ ถึง2-3เป็นตัว burst damage ทั้งหมดเลยครับ มาฮะปลาดอกเข้าหัวช็อตนี้ ซิลถึงก็หายเลยฮะ มาไงเพื่อนแพนด้า โอ้โหโดนป้อมตีด้วยฮะ ไม่ไหวครับ โอ้ลูกเราก็เก็บแพนด้าได้นะแต่ ก็แลกฮะ ช็อตนี้ผม warp กลับแล้วนะ แต่พี่ผมวิ่งมา <laughs> ช็อตนี้ <laughs> ถึงกับเบอร์เลยฮะช็อตนี้ <laughs> ผมถึงกับแซวพี่แกเลยว่าแม่ ให้กลับบ้านดีๆไม่ได้เลยนะอะไรเงี้ย <laughs> พี่แกก็ขำเลยอะ ไงเพื่อนช็อตนี้ เฮ้ยซิลรอด รอดหรือเปล่าไม่รอดนะโอโลว่าไงเพื่อน สวยครับ เก็บไป2นะ สวยจัด คือผมปล่อยให้ carry เขา คาดวล 1-1 กันไปนะ ผมกับโตโร่นี่คือแบบต้องเดินเกมอ่ะ ใครเดินเกมได้ดีก็ เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
อ้าวแลกกันไปฮะ offlane เรา
Has been defeated.
โตโร่ฮะโอ้โหปลาดอกเบ้าฮะ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ผมว่า Florentino เนี่ยเป็นตัวที่ เล่นยากมากนะครับ ยากไม่พอโดนแบนทุกเกมอย่างเงี้ยกว่าจะหลุดมาเนี่ย คือตัวนี้ผมฝึกค่อนข้างนานเลยนะครับ
The Iron Defense Line has disappeared.
กว่าจะเป็นนะ
Send in the ballista.
แต่ว่าพอลำได้นิดนึงนะครับ อ้าวตอนนี้ว่าไงเพื่อน อ้าว ทำบุญด้วยอะไรครับเนี่ย แม่ต่อนะครับคือ ถึงไหนแล้ววะ อ๋อคือ Florentino เนี่ยมันต้องฝึกบ่อยๆนะครับถึงจะเก่งนะ ตัวนี้ผมฝึกมานานมากนะครับกว่าจะ ลำแบบว่าพอใช้ได้นะครับไม่ได้บอกว่าตัวเองลำเก่งนะ คือถ้าเจอ 1-1 เนี่ยก็พอได้ครับแต่ถ้า 2-1 3-1 ขึ้นไปเนี่ยก็ยากหน่อยนะครับเพราะว่า เล่น Florentino ทีไรอะคือไม่ได้เล่นแบบสบายใจสักทีเลยนะครับมันโอ้โหช็อตนี้ ulti ว่าวฮะ เกือบแตกครับผม อีคึกกันเลยทีเดียวฮะ คิโมจิมากฮะ เวลาผมเล่น Florentino ทีไรอะ ผมจะเจอแบบ จับตายอะไม่จับตายก็แบบพวก burst damage มาแบบ ท้องตัวลุมเลยก็ตายแล้วอะไรประมาณนี้ครับคือ ช็อตนี้ฮะ โอ้โห โอ้โห ว่าไงเพื่อน
Our Dragon Lane Tower is under attack.
โอ้โห ปาดอกเข้าหัวฮะ แลกกันไปฮะซิล
Our middle lane tower is under attack.
ขอย้ำนะ เพื่อนนะขอย้ำนะครับว่า อย่าทำตามนะครับเอา Florentino มา roam อ่ะ <laughs> อันนี้คือผมเล่นกับเพื่อนนะครับผม
Our Slayer Lane Tower is under attack.
เดี๋ยวโดนด่าเอานะ <laughs> อัปเดตสกอร์ดีกว่านะครับผม ฝั่งเรา นำอยู่6ตัวนะครับ5ตัวนำอยู่5ตัวนะ โอเคฮะถือว่าเก็บ dark ไปได้ครับ เพื่อความได้เปรียบ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
โอเคฮะตอนนี้ว่าไงฮะ โอ้สวยเลยครับเก็บซิลไปได้เนี่ยถือว่า ทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นนะครับ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
แพนด้า
A blue team tower has been destroyed.
โอ้โหแพนด้าแช่แข็งนะครับผม รอดนะฮะถือว่าแพนด้าช็อตเมื่อกี้นี้ สวยมากนะครับ เอา อะตอมฮะตอมดีเซลฮะ ลาคลิปตัวนึงนะพี่
A red team tower has been destroyed. A red team tower has been destroyed.
โอเค ได้ป้อมฮะโอ้โดน shutdown ครับช็อตนี้
Double kill.
โอ้ ได้แค่รอฮะไม่กล้าเข้า <laughs> จับตายทั้งนั้นเลยนะครับโดนวิล่า ส่งรักมานี่คือแบบ จอดนะฮะ
Our middle lane tower is under
สวยนะฮะลำวีล่าดอกนี้ไหวหรือเปล่า สวยฮะ โอ้โห ติดคือฮะทำอะไรไม่ได้ฮะติดคือ อะไรครับเนี่ย ไฮยาเตะผมฮะ
A red team tower has been destroyed.
Dragon and Slayer have evolved.
ถือว่าสนุกนะคือ เล่นเป็นทีมเนี่ยผมว่าสนุกขึ้นกว่าเยอะเลยอ่ะกด solo rank นี่คือแบบมันไม่ได้คอกันนะครับมันเล่นไม่เข้ากันนะ
A blue team tower has been destroyed.
ผมอ้อมหลังมาแล้วฮะ ฟิกมาแล้วครับเอ้า ผมอันตีเบ้านะครับผมแม่ แบบ โชว์ฮาเลยฮะ ช็อตนี้
Holy Dragon has been defeated.
ทีมเราก็มังกรไม่ได้ฮะ เสียป้อมเลยแพนด้าดันรัวๆเลยว่ะ ว่าไงพี่ ตอมดีเซลฮะ
Base tower is under attack.
ตัวฟาร์มประจำช่องครับผม ถ้าเล่นด้วยกันนะ
Our middle
ใช่พี่แกฟาร์มนะ
is under attack.
Team tower has been destroyed.
ดูเราดีกว่าครับ โอ้โหไม่ไหวอะเพื่อนถอยก่อน ไอโอฮะ
Shut down.
ขำๆกันนะช็อตนี้ ไม่ไหวไม่ไหวฮะ ว่าไงฮะคิวเลนนะเก็บแพนด้าไปได้ฮะไหลหรือเปล่าครับสวยฮะโอ้โห ต้องไหลแล้ววันนี้ น่าจะตายเองฮะช็อตนี้ <laughs> อะตอมดีเซลฮะ เอาเรื่องฮะ <laughs> เกมนี้ผมจะออกเป็นกันเวทก่อนนะ คือออกจากเกาะ มาก่อนแล้วก็ออกกันเวทนะครับ เพื่ออะไรฮะ เพื่อป้องกันตัวเองนะ ทั้งซิลทั้งวีล่านะครับ burst damage ทั้งนั้น โอ้โหโหโห โอ้โหไม่ไหวอะ damage เยอะจัดนะครับ ถึงกับต้อง warp หนีเลยครับ โอ้ต้อง flicker หนีเลยฮะ
Double kill.
ช็อตนี้ว่าไงไฮยาเตะ โอ้โหโดนขัดนะ โตโร่
Destroyed.
<laughs> อะไรฮะ ฟาร์ม creep ต่อฮะ แหม หน้าหมันไส้มากครับผม ตอมดีเซลว่าไงพี่ สวยฮะ ความหวังของหมู่บ้านนะ อะตอมดีเซลอะ
A red team tower has been destroyed.
เปิดมังเปิด dark แล้วครับ เพื่อนมาหรือเปล่า ไม่น่าไหวครับมังกรตีแรงมากครับ กลับบ้าน <laughs> โอ้โหถือว่าสูสีมากเลยครับ 20-19 นะ เงินก็แบบ สูสีกันมากครับ ไม่ต่างกันเลยนะ ต่างกัน 2,000 นะครับ อ้าวว่าไงเพื่อน คิวเลนหายไปอย่างไวนะ โอ้อันตีเบ้าเลยฮะช็อตนี้ โอ้ damage ฝั่งนั้นเยอะจัดครับ ถึงโอ้ตายหมดนะครับเดี๋ยวผมคนเดียว
A blue team tower has been destroyed.
โอ้โหจิตใจทำด้วยเลยครับพี่ ฝั่งนั้นเอา dark อยู่นะ
Our base tower is under attack.
ทันหรือเปล่าอะ
Has been defeated.
ไม่ทันนะ ขอย้ำนะครับอย่าเล่นตามนะถ้าเล่นฟอร์เรนแล้วเราไม่ถูกใจใครก็ อภัยให้กันด้วยนะครับผม
The enemy Dark Slayer has been summoned.
ก็แบบ ไม่ได้ลำเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับอันนี้ผมเล่นกับทีมเนาะ สนุกสนานกับทีมนะครับ ขอโทษฟังเมนฟอร์เรนด้วยนะครับผม ว่าไงเพื่อนแพนด้าหาอย่างไวเลยฮะ เข้ามาเช็คพุ่มฮะ พุ่มแห่งความตายนั่นน่ะ <laughs> ไวโอรู้ดีครับผม ตีป้อมก่อนนะ
A red team tower
สวยเลยครับผม
been destroyed.
ได้ป้อมสำคัญนะ
Ultimate.
โอ้โหอันตีบอลอีกแล้วอ่ะ
Double kill.
สกอร์26 เท่าแล้วนะครับ
Team tower has been destroyed.
สูสีมาก ส่วนเงินก็เฮ้ย ฝั่งนั้นนำอยู่500นะ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ฝั่งนั้นก็เล่นดีนะผม
Infinite Slayer has been defeated.
โตโร่ฮะใจเย็นเพื่อน เดินนำมาแบบนี้ไม่ไหวนะ ว่าไงเพื่อนโอ้โซโล่เปิดมาแบบนี้ โอ้โหปลาดอกว่าวฮะ ซิลเพื่อนโอ้โห skill ว่าวอีกแล้วอ่ะ แหมว่าวบ่อยมาก โอ้โห อะตอมดีเซลฮะ double kill ฮะ ช็อตนี้ผมจะกลับบ้านแล้วนะครับผม แพนด้าฮะโอ้โหเก็บงาน แสบมากเลยนะ จบได้หรือเปล่านะ
A red team tower has been destroyed.
แพนด้าตัวเดียวนะครับ ว่าไงเพื่อนศึกแห่งศักดิ์ศรีฮะแพนด้า ต้อมดีเซลฮะโอ้โหไม่ไหวครับ ตายได้นะพี่ <laughs> อ้าว ลุก ว่าไงเพื่อน พี่ช็อตนี้โอ้โห อย่างสวยเลยฮะ โอ้โหฝั่งเราเหลือ2ครับ ช็อตนี้เสียเปรียบมากครับ ช็อตนี้ว่าไงฮะ ช็อตนี้ว่าไงเพื่อนโอ้โห ถือว่าสวยฮะ โอ้โห สุดจัดนะฮะช็อตนี้ถือว่ากันได้นะ รอเพื่อนนะ
Tower is under attack.
ถือว่าเล่นยากหน่อยนะเนี่ยฟอเรนโลมเนี่ย
Team tower has been destroyed.
เพื่อนเกิดมาแล้วครับ หายอย่างไวเลยซิลยังไม่ทำอะไรเลยครับ โอ้โห
Our base tower is
แลกกันไปฮะลูก แพนด้าตก แพนด้าเข้าเรื่องนะ เอาฮิโรเมียอันติ โอ้โหเกมนี้เดือดมากเลยครับผม เหลือป้อมฝั่งนั้นเหลือป้อมเดียวนะฝั่งนี้เหลือ2ฮะสกอร์เท่ากันอีก เดือดจัดนะ โอเคฮะเปิด Dark Slayer
Infinite Slayer has been defeated. Our Infinite Slayer is pushing.
ถ้าเราไม่ถูกใจใครขอโทษด้วยนะครับผม เดินเช็คแล้วนะฮะช็อตนี้ว่าไงพี่ วีล่าเวอร์เลยฮะทำอะไรไม่ถูกเลยครับช็อตนี้เก็บไปหนึ่งฮะ เก็บไปสองฮะช็อตนี้ พาดอกขู่อีกแล้วนะผม เอาอีกแล้วฮะโอ้โหขู่บ่อยมากว่าไงฮะช็อตนี้ เก็บไปสามฮะ มา ดอกเข้าหัวซิลช็อตนี้ซิล stun ทำอะไรไม่ได้ฮะเหลือตัวเดียวฮะแพนด้าจะทำอย่างไรฮะ ulti เข้าแพนด้าฮะ สวยแล้วผมแม่ ชนะเฉยแล้วแม่ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่